เอาแล้วครับพี่ครับเกิดเรื่องใหญ่อีกแล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่อีกแล้วครับไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรสิครับนะ ดำนะครับเสียสติไปแล้วครับทุกท่าน เกิดเรื่องใหญ่ออกมาด่ากาตำรวจสามนายที่ลงพื้นที่ในวันนั้นในนิทานเรื่องนี้ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานวันนี้เราต้องมาเซฟตำรวจแล้วครับ ทั้งที่ตำรวจนะครับทำทีมงานนี้เป็นคนดูแลเรื่องคดีใหญ่ ให้กับลูกของลูกของนาง วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับออกมาด่าตำรวจออกมาด่ากาตำรวจแล้วว่าตำรวจสามนายไม่ทำหาอะไรเลย วันนั้นมีผู้ร้องมาอาละวาดนะไปกล่าวหาเขาอีก เฮ้ยเหนื่อยใจครับทุกท่านครับ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง เรื่องนี้ครับทุกคนต้องได้รู้ นะครับเรื่องนี้ทุกคนต้องได้รู้ มีการมาใส่ร้ายเจ้าที่ตำรวจว่า วันนั้นเหตุการณ์ในวันนั้นในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เจ้าที่เนี่ยเขาก็ไปทำงานตามหน้าที่ของเขา นะครับไม่ได้ไป ละลานอะไรมาเลย ไม่ได้ไปคุกคามอะไรมาเลยนะครับ คือเขาไปดูดูดูตามผู้ร้องผู้ร้องให้ ทางกรมทรัพย์เนี่ยทำเรื่องไปหาตำรวจให้ตำรวจลง ไปดูแลความเรียบร้อยเพราะเป็นพื้นที่ของตำรวจ แต่นี่กลับมากล่าวหาตำรวจนะครับนะ ทำไมไปว่าตำรวจอย่างนั้นล่ะครับเราต้องช่วยเซฟตำรวจ ให้สิ ทำไมไปพูดถึงตำรวจอย่างนั้นนะครับตำรวจเขาทำตามหน้าที่ นายดำ มึงไหวปะเนี่ย ตำรวจเขาลงไป ตามระเบียบ ที่กรมทรัพย์ส่งเรื่องไป ว่าจะมีการลงตรวจสอบในพื้นที่ของท่าน ให้ท่านลงไปด้วย ตำรวจเขาลงไปครับ เขาลงไปตามหน้าที่ ถ้ามีการพบการกระทำความผิดเขาก็จับเลย จริงไหมครับ เออ แต่นี้อะไรครับตอนนี้ครับไปแล้วครับเสียตรงเสียติไปแล้ว นะครับเสียสติไปแล้วครับ นะ ออกมาว่าตำรวจแล้วนะครับตอนนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเชื่อดีครับช่องไม่ชาวันก็เอามาลงครับ มันไม่สมควรที่จะไปว่าตำรวจเขา จริงไหมครับตำรวจอะ วันนั้นผมต้องขอชื่นชมนะ ว่าเขาเนี่ยก็ทำงานดีนะ เขาไม่ได้ไปละลานใคร เขาไม่ได้ไปคุกคามใคร นะครับเขาทำตามหน้าที่ของเขาแต่วันนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นคือคุณเนี่ย นะครับไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจต่างหาก เข้าใจปะ ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจต่างหาก จริงไหมครับ เออ แล้วคุณเนี่ยนะครับ ออกมาพูดแบบนี้คืออะไร นะครับ อ๋อพวกนี้คืออะไร นี่เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ นะ ฮะ นะ ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับผู้หญิงคนนี้นะครับ ก้าวร้าวมากนะครับนี่ครับคือ อีนี่คือเป็นผู้หญิงที่ สุดยอดมากๆนี่ครับพี่ครับทั้งที่ทีมงานตำรวจชุดนี้ทำงานคดีใหญ่ในนิทานนี้ครับให้กับลูกมัน ที่ลูกมันตุยไอ้พี่ เขาทำคดีให้กับมันนะ แต่วันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล ขนาดตำรวจเนี่ย มันยังด่าเลยนับภาษาอะไรกับนกฮูกผมถามหน่อย จริงไหมดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง ดูเอาไว้กันเป็นดูกันเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับขนาดตำรวจยังโดนเลย ตำรวจกลุ่มนี้เคยลงพื้นที่ ไปในบ้านของนางแต่ทำไมคดีลูกมึงทำไมมึงไม่ว่าเขามั้งล่ะ ใครไปคุ้มกันมึงเนี่ย ทำไมมึงไม่ว่าเขามั้งล่ะ ฮะ วันนี้เขาลงพื้นที่ทำไมไม่ชมเขาบ้างล่ะ ชมเขาสิ ในวันที่ลูกมึงตุยอ่ะ จริงไหมเขาไปเอาไปไปอารักขาพยานมึงทุกคน ไปอารักขานกฮูกพยานของมึงเนี่ยทำไมมึงไม่ว่าล่ะ ไม่ชมเขาบ้างล่ะ จริงไหมวันที่ลูกมึงตุยอ่ะกูถามมาวันที่ลูกมึงตุยอ่ะ ทำไมมึงไม่ ไม่ชื่นชมเขาบ้างเขาอุตส่าห์ไปดูแลความปลอดภัยให้ ดูความเรียบร้อยให้ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น ไปด่าเจ้าที่ทำไม เป็นอะไรมึงหลุดขนาดนั้นเลยเหรอมึงหลุดเหรอ ฮะ ตำรวจเขาไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาของเขา เออแล้ววันนี้มึงเป็นอะไรอาการเป็นยังไงมึงหลุดมึงมึงมึงเสียทรงขนาดนี้เลยเหรอ กูถามหน่อยสิว่ามึงเสียทรงขนาดนี้เลยเหรอ อาการเป็นยังไงมึงบอกกูมาสิ หืม นะครับตอนนี้ครับใครก็ได้ครับพา อีดำแซะเนี่ยไปหาหมอหน่อยนะครับทุกท่านผมรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้สิครับนะ หนักแล้วครับใครก็ได้ครับช่วยพานางไปหาหมอหน่อย นางค่อนข้างที่จะหนัก อาการหนัก เลยทีเดียว นะครับค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียว นะครับใครที่ เอฟ ซี อีดำนะ พาไปหาหมอหน่อยตอนนี้ครับหลุดเสียสติไปแล้วครับทุกท่านนะนะ ตำรวจเคยทำคดีให้กับมึงแท้ๆครับ วันนี้เป็นไงครับ ด่าเขาเสียเลย ไม่เห็นหัวเขาเลย เห็นหรือยังครับ ทุกคนเห็นอะไรหรือยัง เออ นี่เขาเป็น ผมไม่อยากจะพูดนะพี่ ทุกวันนี้อีเนี่ยมันดิ้นมากเลยนะ นี่มึงโดนแค่บ่อบาดาลนะในนิทานนี้นะมึงโดนแค่บ่อน้ำมันนะ นะ นี่มึงโดนแค่บ่อน้ำมันนะ เข้าใจปะ ถ้ามึงโดนเรื่องบ้านนะมึงจะดิ้นแค่ไหน ลองคิดดู ทุกวันนี้นางไม่กล้ามาตอบเรื่องบ้านเห็นปะไม่กล้ามาตอบเรื่องบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับเดี๋ยวผมจะขยี้เรื่องบ้านในพีต่อไป ฝากกดติดตามนะอย่างใกล้ชิดนะเป็นกำลังใจให้กันนะ ผมจะขยี้เรื่องบ้าน นะครับอีกนะครับในนิทานเรื่องต่อไปเรื่องหน้า นิทานเรื่องนี้เอาวันนี้ก่อนเราต้อง save เจ้าที่ตำรวจก่อนมาว่าตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถูกหยามเกียรติมากๆแล้วก็ ถูกลบเกียรติมากๆเลยกับการที่ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในนิทานเรื่องนี้นะก็คือ อีดำแซะนะครับได้มีการออกมาบอกว่าตำรวจไม่ทำหายเลยไม่มาไม่มาอะไรเลยทั้งที่เขายืนด่ากันอยู่หน้าบ้าน มึงจะให้ขับร่วมด่าด้วยเหรอ เขาก็ห้ามนะ เจ้าที่เขาก็ห้ามไม่ใช่เขาไม่ห้าม ใช่ปะ แต่มึงห้ามไม่ได้ ใช่ปะ แต่มึงห้ามไม่ได้ เข้าใจไหมครับ เออ มึงเคยห้ามอะไรได้บ้างไหมไม่เคย นะครับเคยห้ามอะไรได้บ้างไหมไม่เคย เข้าใจปะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยนะครับนะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเสียทรงครับ ค่อนข้างที่จะเสียทรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอามาก นะครับค่อนข้างที่เสียทรงค่อนข้างที่จะเป็นเอามาก นะโอเคครับนิทานครับเราต้อง save เจ้าที่ตำรวจครับ ตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนไม่ใช่ตำรวจถูกประชาชนอย่างอย่างอีนี่ด่า เราต้องช่วย save ครับ โอเคครับ